สวัสดีครับพบกับรายการ Foxred Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม Xshot นะครับ <laughs> อะไรเนี่ย
ร้องไห้ทำไมฮะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับ
แค่นี้ต้องร้องไห้เหรอวะ
กอลิเซม กอเต็มนะครับ
นี่ไงปะ
แล้วก็ตัดสร้าง 5 วันนะครับ <laughs>
ผมแย่
ไม่ต้องถามครับ สัตว์เลี้ยงเอามาจากไหนมันแจกอยู่แล้วครับโคตรดีเลยครับ
กูไม่ดีครับกูเล่นช้าตอนนั้นนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยให้หากันตายเลยเดี๋ยวนี้เขามาแจกเลย
งั้นไปหาห้องกันเลยครับ
เอาเลย
เอ้ย
ไปจ้างเลยเล่นสไนเดี๋ยวให้ดูบท
ห้องไหนล่ะครับ
ห้องเอ
จะเล่นมีดหรือเล่นอะไรอ่ะ
สไนครับ
สไนด่านอะไร
ก็
อะไรก็ได้
กูบอกอยู่ตอนแรกที่ยังไม่ถ่ายคลิปอยู่ว่ามันจะเล่นดาบที่อะไรอ่ะ ไอ้สัสเล่นเนียนไปเฉยเลย
จะเล่นด่านอะไรอ่ะ
อะไร
ดาบ
เร็วๆ
ก็ได้
เกียร์อะไรเหี้ย
ดิเฮ้ย
ด่านเตี้ย
เฟียมาได้เฟียก็เฟีย
บ้าเปล่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากเล่นเตี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เล่นเตี้ย
เอา
อ๋ออะไรมันวะ
จะเอาเลย
ถ้าเจอสินค้าอยากเล่นท่าเรือสินค้า
บอมนะ
สารราชางูไหม
ดูครับไม่มีจุดไป
บอมสไน
ถามเนี่ย
ตอนนี้ยากจนไม่มีตังค์ ตังค์มีแค่90,000
เพื่อนในเฟซบุ๊กเสือกทักกูอีกไอ้เหี้ย
โอเคซื้อชุดมาแล้ว อ้าว มันมีห้องเข้า เดี๋ยวฟังเองก็ได้มา
มา
เรียกมันมาเลย ล็อกห้องด้วย
เอสไม่ล็อก เอ้ยมาอยู่ทีม
แต่จะเข้ามาเลย
โดยจริง
น้ำเงิน
ไม่เอาไม่แบบ อยากเล่นแบบอยากตีเลยก็ได้
ตันกดดิเอ้ยไม่ใช่เซมกดดิ
เปิดแล้ว แต่ว่า เลยแหละ
อาจจะกระตุก ลืมบอกเสียง
วัดเสียงยาโซยังไง
ของ ใช่ เดี๋ยวมาดูกันนะ
ว่าใครโหดสุด
ไม่ใช่มาดูว่าเสียงครับไม่ได้ดูใครโหดสุด
อ๋อว่าแต่มัวดูใครโหดสุด
ระเบิดอยู่ฝั่งไหนอะแดงไหม
เขาดูเขาก็คงรู้อะไรอยู่เลย ตำรวจฝั่งแดง
ไม่เราไม่รู้จำไม่ได้
ระเบิดมันก็อยู่ฝั่ง
เอ้ย
เนี่ย
กระตุก
ดับไปแล้วหนึ่งลาย
เฮ้ยเอ้ย
จะเล่นมีดไปให้
<laughs> โอ้ปิง900เมื่อกี้ ชัดเลย
เจ้า
ปากกา เย้ปีไอ้ตัน64ปีเงินแต่ตรง900
ปิงก็คือความล่าช้า
ถึงเราสี่แล้ว
ไอ้สัตว์คีย์บอร์ดก็ตัดอะไรตอนนี้
ผมก็เล่นสไนไม่เก่งนะ แล้วตันมันก็หายไปแล้ว เฮ้ยห้ามระวังห้ามวางระเบิดนะเว้ย
อ้าวเฮ้ยเจอกันถือ
มึงอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ
กำลังตู้ไหวเต็มเลย
สู้กับไอเต็มเนี่ยนะ
ใครเดินวะ
มาแล้วไอ้ยูโรมาแล้ว
อะไร
เฮ้ย
อะไร
อีกแล้ว อะไรวะ ปิงแม่ง1,000อ่ะเฮ้ยดูปิงเราดิ1,000อ่ะ
เฮ้ยใครเข้ามา
เอ๊ะ ปิงมึงสามแปดไม่ใช่กูเห็นอะ
ไม่ได้ล็อกห้องว่ะ เมื่อกี้ปิง1,000ว่ะ
เอ๊ะไอ้สัตว์มาเหรอไอ้เหี้ย
โง่ โง่อะ
รอแล้วมันรอ
โง่อะ
คนติดไปคิดดูดิคนติดไปคิด
ผมเล่นสไนไม่เก่ง
วางได้นะเว้ย
วางได้ก็วาง
ถ้าเกิดเราไม่วางอ่ะแต่มันก็จะ
วางมาเลยวางได้
วางไปเลย
ขี้เกียจ
เอ้า บอกวางได้เองแล้วบอกขี้เกียจบ้า
ตาไปเลย
กำลังหาอยู่เดินเลย
จะหาอะไรแต่เราวะไปหาคนอื่นบ้างดิเฮ้ย
แต่พี่ก็มีอยู่สองคนน่ะเจอ
ไปหายูโร
เออว่ะ
ใครก็ฆ่าดิ
เอ้า
เอ้า
ไม่มาเจอทางเดียวกันดิโอ้ ตีเลย
เลยอยู่ไหน
ไปเที่ยง
อยู่นานแล้วใช่ไหม
อยู่ไหนวะตัน
บอกสมัยไม่ค่อยถนัดเลยกู เฮ้ยไอ้เนี่ย ไอ้ไป
วาง A หรือ B วะ
ดีเว้ย
B
ตั้งแต่ด่าเลย
โมบอก
แต่กู
โมบอก
มันจะวิ่งไปทางนั้นอยู่ดีเลย มันเลยไอ้ไก่ไอ้ตัวกามาไอ้ตัวกามา
ไอ้เป็นอะไรอะไร อะไรเป็น
โอ้ย
อะไร
เลี้ยวกว่า โอ้ย
เลงยังไงวะ
ไม่ได้เล็งเลยนะเมื่อกี้ไม่ได้เล็งเลย
เมื่อกี้กูจะยิงโดนแล้วแต่ไม่ยิงเร็วกว่ากูอะ
ไม่ได้เล็งนะเมื่อกี้ที่ยิงลงอ่ะ
กาก กูบอกตรงๆเลยกูกากสไน
เออกูบอกเลย
เราจากอะไร
มึงมามีดกับกูได้นะ
ไอ้เหี้ยเอามึงสื่อกับเที่ยอะไรทีนี้เนี่ย โอ้ยเจ๊ตัดพอดีไอ้เหี้ย ไอ้
ไอ้ อะไร
เออ
ไอ้เกียเนี่ย
รอวะรอวะ บ้าไปกู
อยู่ดีอยู่ดีไม่อยู่ดีอยู่ดี
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ดี
อยู่ไหนวะ
บอก
เอ้ยบอกมา
อาฆาตจะตาย
ลอง
บอกมาอยู่ไหน
เฮ้ยไม่ได้ล็อกห้องแล้วเหรอ
แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ
บอกมาอยู่ไหน
เราไม่ได้บอกอยู่เลยนะเราบอกเพื่อนเรา ระวังหลังระวังหลังอยู่ระวังหลัง
หลังว่านี่
เราบอกเพื่อนเราไม่ได้บอกเป็นยูโรก็ได้
อยู่ไหนวะ
บอกเอง ลองไปเกมนี่ด้วยซุปเปอร์แมน
เฮ้ยเอไปที่เอ
เอบ้าน
ไปบีป่ะ
บี
บีเอ้าไอห้องนี่บอกมาเอ
เอบ้านก็ได้สู ระวังนะอย่าไป
ซีโฟมันอยู่ที่
ลองมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่นั่นแหละนี่ระวังนี่
บีเนี่ย
ไอตันมามีดกับกูดิ
เจ็บ
แม่งเกียนพกอีก
โอ้
เอ
ตายแล้ว
ตายคน
อกู้ดิกู้ดิกู้ดิ
ฆ่าได้ตัวเดียวฮะ
กูมึงเก่งด้านในกูไม่เก่งอ่ะเออจบเปล่า
เฮ้ยกีแบ็คซีมาแล้ว
Yes เก็บมาแล้ว
เย้ชัยชนะครั้งแรกของทีมน้ำเงินด้วย
เอาเลยจ้ะ
พวกเรามีสามคนแล้วว่าเหี้ย
ไม่กลัว
ทีมหนึ่งมั่งไม่ได้เอาปืนมาคนหนึ่งอ่ะ
แต่ไปมามันต้องบาเลียใช่ไหม วิ่งเลย
เฮ้ยระวังปลาเหล็กนะเฮ้ย
แม่งมีเหรอ
ยืนอยู่
วางอีกแล้วอะไรวะ
ไม่เหรอ
ไม่ชอบเลยพวกที่แม่งวางกันจ้ะ
ต้องไปบีเหรอ
เปิดบรา
บัตร เปิดไป ไปบี บีมีป่ะ
นี่ไง
เอ้า โลตายนะดับไปแล้วเหรอ
มึงก็ตายนี่ไง
เอ้าไอ้
กูบอกแล้วมึงก็ตาย
เฮ้ย
ดับไม่เลย
กูบอกแล้วมึงก็
มีแบ็คซี
ไม่
ตายอุ้ยนายมาดิเอานายมาเอานายมา
เอาคะแนนม่วงออกมาใช้เลย บ้าเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยเอานายมาดิเอานายมา ขอยืมนายเล่นหน่อย
มันใช่อะไรอ่ะ
ขอมาหน่อย
เอามัน
รักไอ้เหี้ยมาคุยไม่ได้
ที่กลัวไปเลย
ไปเอดิมึงรอเอ
เอ้ยแล้วฉีดสเปรย์ออกกดตัวทีดีกว่า ตกใจหมดเลย
นี่ไอ้จังไร
โอ้ยเสียหัว
เออ เอ้ ย
เอ้ย เอ้
อาจจะเราอยู่ข้างบนว่ะไม่เห็นเมื่อกี้
ยล้างแค้นไอ้สัตว์ หาเรื่องเลย
อาจจะอยู่ข้างบน
เฮ้ยคิวสองครั้งเลยเว้ย
ปลาเหล็กเอ้ยปลาเหล็ก ไอ้เหี้ยเก็บไม่ทัน
เอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก นี่ครับก็มีคนใจดีให้ปืนตอนในมานะครับ
ต่อไปกูขอด้วยนะ
แล้วผมก็เล่นไม่เป็นนะ
เรียนไม่เป็น
จะไปปืนอะไร เฮ้ยดักคุณน้องเฮ้ยดักคุณน้องหน่อยดิ ไปละ
เล่นในเกมอีกโอ้ยจะบ้าตายกู
เมื่อกี้ลืมนั่งหรอที่ค่ายคนหรอ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาเฮ้ย อ๋อปืนนี้ ไอ้นี่โหด ปืนโค้
ไอ้มึงจะตายซะไอ้เหี้ยปืนโค้ดเหรอ ฮะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
มึงเอาปืน ถาวรป่ะถาวรป่ะ
ของใคร
ดูกันไม่ได้
ปืนอะ
ไม่ฆ่าอะไร
ที่ลงใช้อะ
ไม่ใช่ปืนเรา
แต่จะฆ่าไอ้ตัวอ้าวเป็นคนเดียว
เหลือคนเดียวแล้วเนี่ยมึงไม่ฆ่ากูอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวอยู่ดีทีมาดูเยอะมาแล้ว
ไหนวะ
วันนี้กูเล่นโรบอกรอแป๊บ
โนวางระเบิดนะ
อ้าวไอ้สัตว์20 นาทีไม่ยอมขยับหลุดไอ้เหี้ย
วาง B หรือ A วะ B แหงมเลย เฮ้ยไม่ดีนะเพื่อน
เพื่อน ใช้ปืนโคตรเลย
เอ
ตาก
อก็กูกากกูบอกว่ากาไง อ๋อแม่ก็ไม่เข้าใจ
เอาปืนเอาปืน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 
ปื นมาแดกเนี่ย
ปืน ปืนสิจ๊ะ ปืนมาสิจ๊ะ
โอ้เตี้ยป้าป้ามาแล้วเตี้ยป้าป้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ปืนกูต้องการปืน
อันนี้คนก็เริ่มเยอะ
เฮ้ยเหี้ยมาพวก yes ได้แล้วเย้ได้แล้ว
มันไม่ใช่ปลายอยู่ได้แน่
จริงว่า เอ้
รู้
ยขอหน่อยดิขอปืนหน่อย
เฮ้ยคุณ
เออไม่เป็นไร
โอ้โห
กูเล่นไปแม่งก็มีค่าเท่ากันแหละนั่นไงกูอีกแล้วอะไรวะ
กูสลับกันแหละ เออ โอ้ยอ้าวแม่งระวังไม่ใช้ดาบไอ้เหี้ย
กูตลอดอ่ะ เออมึง
สอยร่วงหมด
ไป
โอ้ยมันอยู่มาตัวต่อยว่าใช้ดาบ
มันอ้อมไม่ได้มาแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาปืนมาให้ บ้าง
ไม่ทันละไม่ทันละ สลับกันใช้เหอะทุกคน
ดูขนาดสี่คนในหน้าห้าคน
กูฆ่าเหรอวะ โอ๊ยมึงอย่ามาฆ่ากูได้ไหมเนี่ย
เออฮะ ไอ้สัตว์
ขายคนก็ได้วะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอหอกเลย ลุมอีก
ไอ้โห ไอ้สาร
เอ้ยมาบีดีไอหอกไอ แม่งมาบีดิ
ไอ้ตอนหลัง
ยิงดิเออยิงไม่โดนอีก
เอ้า
เออ ไหนวะ
เรื่องอยู่ไหน
มาเอดิมึงมาเอเดี๋ยวมันก็เห็นเองอะ
ไอ้
อ้อมไปหมดเลย
ระวังธนูด้วยนะนะจ๊ะ
หน้าไม้ก็มีเลย
อนูหน้าไม้อ่ะ
ระวังหน้าไม้
อะไรอยู่อะไรอยู่ตรง
โอ
เออ
นั้นทำไม้
ปากกระดาษอ่ะ
ทีมกูแพ้
แต่ละคิวเลย
กูเดาได้เลยทีมกูแพ้
เฮ้ยจีส ไอ้เฮ้ยเก็บไม่ทันเก็บไม่ทันเก็บไม่ทัน
ไอ้ตอนมึงมาเอหรือบีบอกกูหน่อย
มาดี
มาบีกูไปเอ
มาดี
ใครอยู่ดีมั้งอ่ะ
อย่าฆ่ากูละกัน
โอ้ย
นั่นไง
เอ้ย
ไอ้ตันอย่าฆ่ากูอย่าฆ่าเรา
สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย
อย่าฆ่าเรา
ดีใครมั้ง
ระวัง เตี้ยตา
ดีใครมั้ง
ระวัง
อยู่ไหนวะ
ได้ได้นะ
เอามีดหลอยตูดมั่งไหน
โอ๊ะโอ๊ะ
นี่มันเขียนผมกันจัง
โอ๊ะเหรอ
แล้วมันอยู่ไหนวะไอ้ตานี่คนอยู่ไหน
ดีดีดี
ฮะอยู่บีเหรอ
นี่เล่นเงินเพลินเลยนะ
เอาให้เลย
จบนี่แล้วจบคลิปเลยนะ
รีบจบไปไหนวะ
อ่ะ
ไปตัดนี่ก็ดำเป็นของไอ้เหี้ย
ผมไปสาม
เอามีดให้กูหน่อยต่อไปไปเล่นมีดกัน
D Z X
นี่เราอัดคลิปอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ได้อ่านมั้ง
มา มา โอ้ย เอามาม่วงมา เอาม่วงมาเอาปืนเอาไปมาดูดิเอามา น้ำไม่ยอมให้
ด้านหลัง
กูต้องไปเก็บปืนนี่
ไหนโล บอกว่าอยากฆ่าไหน แต่ตายแน่เลยเอ้ยไม่ทันก็ได้
ยังไง
ทีมเราน่าจะละ
เอาฉลาด ชนะหรือแพ้วะ
ได้ว่าไหมคุณ yes โอ้ คุ้ม
โอ้
เอาเลยเอาเลยทีมเราเหลือคนเดียวเนี่ย
มัน
ไอ้เหี้ย
ใครบอกว่าพก
ไอ้สัตว์จะตายแล้วเนี่ย
หน้าไม้ไม่ต้องย่อยิงนะมันแม่นอยู่แล้ว
เซกากพก เรากากพก แต่เอ้ยมันด่าคนอื่นไม่ได้ด่า
โอ้ ตายเลยเนี่ยไม่เหลือคนเดียวแล้ว
ครับแซม
เหลือ มันกา
มาริกาทัพทีมมาริกาเวียโซป่ะวะ
ตายตาย
มา เอาเลย
อยู่ที่ฐานอยู่ที่ฐาน
ไปฐานดิ
อะไร อยู่ที่ฐานอยู่ที่ฐานอะไรวะ
ฐานเรานี่แหละไม่ได้ฐานมัน
ถามว่า
เอ้ยบ้ากูระเบิดดิ
เฮ้ย
ฐานอยู่แล้วยูโร19นี่
โห ฐานอยู่
กู้ระเบิดดิ
กูไม่เป็นอีกเอาฉลาด <laughs> กูเป็นปะวะ
พวกเวียโต
กว่าจะกู้ได้
แต่จะจับคุณแน่ๆ ตายได้เลย
หืม
ไม่เต็มเสีย เต็มอย่าเป็นยีนี่
เอ้ยตัดระเบิดอยู่ที่ใครเหรอ
ไม่แบบดี นะ
ระเบิดอยู่ที่ใคร
จะเจอที่ไหนวะ
อยู่ที่ใครระเบิดอะ
ไม่รู้อะ ไม่เห็นมีใครเสียเด็ก อยู่ที่นั่นน่ะ ไอ้ยัดดาวที่มา โหดไปนะ ใส่ชุดเสื้อทูไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นท่านอน
เอหรือบี
ดีไปเล่นโค้ดไหมแบบเล่นโค้ดมา
เล่นโค้ดกูเล่นหนีออกจากทุกช็อตเลย
ทำไมกลัว
ไม่ชอบเล่น ไม่กลัวหรอกแต่มันไม่ชอบเล่น
เอ้ยมึงมามีดกับกูมา พกอีกมึง
ด่านโค้ดอะ
ปิง900
โอ้ยเหี้ยเยอะ
ปะเกีย
เอ๊ะ หลังปี900เลย
ปะเกีย
มันด่าอยู่เลยมันวกทำไมด่ากันอะไร
เราไม่มีพกเข้าใจไหมเนี่ยมีแต่ สไนกับมีดเนี่ยแล้วเล่นมีดเนี่ย
ครับ ไม่ครับ
บอกไม่ได้เล่นไม่มี บ้าแล้ว ไอเต็ม ตัน
อะไร
เต็มไปไหนอะ
ไม่รู้อะยังไม่ได้เรียน คุณยืน
อย่าดิ้นนะครับอย่าดิ้น
หลัง
นั่นแหละ เดี๋ยวจบตานี้ก็ขอตัวไปหาไอติมก่อน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเด้งสองดอก
พวกเด้งสองดอก <laughs> ลูกหมูสามตัว เราจะมาดูทับทิมเอ้ยไม่ใช่มาริกา เออ ตัน ตัน ท้องหลุดหรือเปล่า เงียบจังเฮ้ย เดี๋ยวขอตัวไปหาไอ้ตันก่อน กลับมากันอีกครั้งนะครับ มันไปไหนของมันก็ไม่รู้ครับ เข้าห้องไร้สาระปัญญาอ่อนอยู่นั่นแหละครับ ส่งมาแยะ อ้าว
แลกหน้าไม้เลยดิใคร
จะแพ้ก็ไม่แพ้วะ
เราขอแลกหน้าไม้หน่อย
ตบเกียนแตกเฮ้ย เอ้าเยอะ ตันบอกตันจะไปเล่นกับแคนะครับ เซมก็ไปเรียนแล้วมั้ง หายไปหมดเลยครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อ้าว เฮ้ย อยู่ดีๆ หลับเลยเฮ้ย เดี๋ยวมอดเสียง VR So ก็ แล้ววิธีลงก็จะให้ใต้ Link description นะครับ ของพี่อาร์มนะครับ DX Channel Dirty X Channel เดี๋ยววิธีทำกับลิงก์เนี่ย มันอยู่อันเดียวกันนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ใต้ลิงก์นะครับผม เฮ้ย ทีมนั้นหายหมดเลยเฮ้ย กู้ดิกู้ กันให้ ชนะแล้ว นี่กล้องเล็งอย่างสวยอะ เก็บกัน ได้เงิน 10,000 ได้ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ